ซุนวู ตำราพิชัยสงคราม13 บท บทที่12และบทที่13
ซุนวู ตำราพิชัยสงคราม 13 บท โดยคลิปนี้จะกล่าวถึงบท 12 และบท 13 ซึ่งเป็นบทจบแล้วนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ บท 12 โจมตีด้วยไฟ การโจมตีด้วยไฟนั้นมีอยู่ 5 อย่าง 1. เผาไพร่พลเมืองของข้าศึก 2. เผาผลาญบรรดาเสบียงอาหารของข้าศึก 3. เผาทำลายกองลำเลียง 4. เผาคลังยุทโธปกรณ์ 5. เผาโจมตีรีพลของข้าศึก แต่การใช้เพลิงต้องมีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม และเครื่องมืออุปกรณ์ เชื้อเพลิงจะต้องเตรียมไว้ให้พร้อม ในการวางเพลิง ควรศึกษาฤดูกาลให้เชี่ยวชาญ การโจมตีด้วยไฟนั้น จะต้องใช้กำลังทหาร ตามประเภทการใช้ไฟทั้ง 5 อย่าง คือ 1. เมื่อเกิดเพลิงไหม้ภายในค่ายของข้าศึก พึงตีซ้ำจากภายนอก 2. หากเกิดเพลิงไหม้ขึ้นแล้ว แต่ข้าศึกยังเงียบอยู่ จงเฝ้าระวัง อย่าพึ่งวู่วามเข้าตีเด็ดขาด 3. เมื่อเพลิงไหม้ลุกลามเป็นบริเวณกว้าง และเห็นว่ามีโอกาสแล้ว ก็ควรบุกเข้าโจมตีข้าศึกทันที แต่ถ้าเห็นว่ายังไม่มีโอกาส ก็พึงระงับเสีย 4. ในกรณีวางเพลิงภายนอกได้สะดวก ก็ไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดเพลิงไหม้จากภายใน 5. ในขณะที่ไฟลุกไหม้ทางเหนือลม จงอย่าเข้าตีทางด้านใต้ลม ลมในเวลากลางวันจะพัดนาน แต่ลมในเวลากลางคืนจะสงบ บท 13 การจราชน การจราชนมี 5 ประเภท คือ จราชนชาวพื้นเมือง จราชนไส้ศึก จราชนซ้อน จราชนฝ่าความตาย และจราชนผู้กลับเป็น 1. การจราชนชาวพื้นเมือง หมายความว่า การช่วงใช้บุคคล ซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองของข้าศึก 2. จราชนไส้ศึก หมายความว่า การใช้เสนาอามาตย์ของข้าศึก 3. จราชนซ้อน หมายความว่า สอนกลข้าศึก โดยกลับใช้จราชนของข้าศึกเอง 4. จราชนฝ่าความตาย หมายความว่า ฝ่ายเราประโคมข่าวเท็จจากภายนอก แล้วให้จราชนของเรา นำความไปแจ้งแก่ข้าศึก ซึ่งมักจะต้องพลีชีพเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย 5. จราชนผู้กลับเป็น หมายความว่า จราชนที่ไปทำภารกิจถึงแดนข้าศึก และสามารถรอดชีวิตกลับมา รายงานข่าวยังประเทศของตนได้ เพราะฉะนั้น ในวงการทหาร ผู้สนิทชิดเชื้อที่สุด ผู้ที่ได้รับปูนบำเหน็จรางวัลงามที่สุด และผู้ที่รักษาความลับอย่างมิดชิดที่สุด จะไม่มีผู้ใดเกินกว่าจราชนไปอีกแล้ว
ซุนวู ตำราพิชัยสงคราม13บท จบบริบูรณ์ ทั้ง13บท